นี่คือปลายขาของกางเกงนักเรียนที่ลูกค้าเอามาตัดความยาวขึ้นแล้วพับขาไม่ได้นะคะ พับไม่ได้เพราะว่าผ้าไม่พอ วิธีแก้นะคะ ช่างจะเย็บ ด้านข้างลงมาแค่ตรงรอยพับนิดหนึ่งนะคะ เลยรอยพับนิดหนึ่งพอนะคะ แล้วมันก็จะเป็นลักษณะแหวกออกลักษณะนี้ ใช้วิธีการเสริมผ้าเข้าไปนะคะ เป็นผ้าสามเหลี่ยม ก็เอาเศษที่เราตัดความยาวทิ้งนั่นแหละนะคะ มาเสริม ถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดช่องว่างนะคะ ก็ทำการเสริมผ้าแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็พับแบบเป็นช่องว่างข้างในไปก็ได้นะคะ อันนี้เราจะเสริมผ้าเข้าไปให้มันเป็นสามเหลี่ยม เพิ่มความบานของปลายขาตรงที่เราจะพับ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ากางเกงนักเรียนเนี่ยช่วงสะโพกเขาจะใหญ่นะคะ แล้วปลายขาเขาก็จะแคบๆ การพับมันจะพับไม่ได้เนี่ยนะคะ ถ้าเราเสริมผ้าเข้าไปแบบเนี้ย เวลาที่เรารีดพับออกมาแล้ว ตรงนี้มันจะต้องเรียบพอดีนะคะ ผ้าด้านล่างไม่กอง ก็จะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะ ถ้าเราพับแค่ความยาวโดยที่ไม่ได้เอาขาเข้าเหมือนเราทำนี้ก็คือ เราจะอาจจะต้องเสริมผ้าทั้ง ตะเข็บขาในแล้วก็ตะเข็บข้างนะคะ แต่อย่างตัวนี้ช่างเอาขาเข้า เราก็จะ ข้างในเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเสริมผ้า เพราะว่า เราตัดผ้าเผื่อไว้แล้วนะคะ ราคางานตัดความยาวก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท 60 บาท จะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่พื้นที่นะคะ อยู่ที่ ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อันนี้เราจะเอาขาเข้าแล้วก็เราก็ต้องสวนเป้านะคะ วันนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งถามเราเข้ามาว่าเนี่ยเป้ามันสวนอย่างเงี้ยจะเอาขาเข้ายังไงนะคะ มันก็ต้องรื้อเป้าออกก่อนนะคะรื้อกลางเป้าออกแล้วก็เอาขาเข้าแล้วก็ค่อยเข้าเป้าใหม่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการพับปลายขานะคะ ใช้วิธีรีดนะคะ รีดใช้เตารีด การทำงานให้สวยให้เรียบร้อย การเย็บต้องอยู่คู่กับการรีดนะคะ รีดเป็นแนว เพราะว่ายิ่งขาสั้น ยิ่งพับยากนะคะ ถ้าเราไม่รีดเป็นแนวมันจะทำให้เราพับขาได้ไม่สวย ไอ้สีส้มๆคือเทปกาวนะคะ ไอ้สีส้มๆที่เราแปะลงไปให้มันเป็นบล็อก คือเทปกาวหนังไก่ ที่มีขายทั่วไป ตามห้าง ตามร้านเครื่องเขียน ตามแอปขายของ หรือตามตลาดนัดนะคะ เอามาตัดนะคะ แล้วก็เอามาทำบล็อก เพราะว่าเทปกาวหนังไก่มันจะมีความเหนียว ออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้หน้าตางาน ความยาวขาขึ้นนะคะ ด้านในเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นรอยเสริมผ้านิดหนึ่งแบบนี้